หกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดย่ำเท้าครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกห้าสี่สามแยกเท้าครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหันข้างไปแคบไปข้างไปข้างครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งสี่สามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกห้าสี่ step ชัดมาก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดยกเข่าหน้า ยกครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดออกด้านข้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปด สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกยกใกล้ๆ ยกหน่อยหน่อยยกหน่อยหน่อย มือมือสามสี่ห้าหกเจ็ดยกแขนสูงมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมา ด้านหน้าข้างไว้ระวังไม่โดนหน้าเพื่อนข้างๆนะ ล็อกแขนล็อกศอก
หัวหน้าเต้นเหมือนตุ๊ดเลย
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดอัพขามา หนึ่ง สอง
โอ้โห
สาม สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแตะด้านหน้าแตะแตะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคลิกเบาๆคลิกเบาๆคลิกเบาๆฮึบฮึบฮึบมา หนึ่ง สองสามเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองเปลี่ยนฮึหน้าข้างมานับ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหก
ขอภาพนิ่งก่อนนะครับ
ตั้งใจจังหัวหน้าเนี่ยสงสัยตั้งใจหน้าดู
นะครับ สี่ สาม สอง หนึ่งไปครับ และเราวิ่งทุกท่านต่อเลยนะครับ แล้วก็เดินทางกลับมาที่พิพิธภัณฑ์ โซนของเรานะครับ นะครับเจ็ดกิโลเมตรนี่คือเป็นระยะที่นักวิ่งเร็วที่สุด ใช่ค่ะ เรียนเชิญนักวิ่งสามกิโลเมตรใกล้บ้านเลยครับเจ็ดกิโลเมตรใครยังไม่ได้ออกสตาร์ทเรียนเชิญเลยนะคะ
ช้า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 ๆเกรงใจกล้อง <laughs> อย่าวิ่งไว
Your every tone, the truth we found, it never dies. It lingers softly in goodbye. So I wish you love, I wish you skies where all your dreams can finally rise. I'll hold our story and let it stay, a gentle song that won't decay.
โอ้โหถอยหลัง
And if someday our worlds
คุณพูดไทยได้นะมึงอย่าไปบอกเมียกู
you were
เมียนินทากูนะกูได้ยินเมียเมียกูสอนทุกวัน
No tears tonight, just quiet peace, a calm release, a sweet decrease.
ใช่ไหมไม่ใช่
our best, we dare to feel, and love like that is always real.
อ้าว อ้าวใช่อ่ะ
So take my heart not to possess, but as a sign we did our best. So I wish
วิ่งดีๆนะอย่าตบอย่าตบกันนะ
หนูส่วนมากตดไม่ค่อยมีเสียง
นะจ๊ะ
แต่กลิ่นมี
งั้นไปที่อื่น
fade, but you're the part I'd never trade. And if someday our hearts remain, we'll meet again beyond the rain. I thought the world had lost its sound, When you were gone, I fell to the ground. The light had dimmed, my voice grew small,
เนี่ยหลองนิคมนี่วิ่งเก่ง นะหลองนิคมเนี่ย
but through the dark, I heard the call.
วิ่งเหมือนอายุ อายุเท่าไหร่เนี่ย หัวหน้าอายุเท่าไหร่
A fragile hope, a quiet friend,
เจ็ดสิ
through broken glass, I found my way
พูด เบาๆก็ได้อย่าบอก
to brighter nights, to lighter days. Tears have dried, the pain still stays, but even scars can light the way. I love again, I learn to feel, to trust the wound that time can heal. The heart still beats, it won't erase the hope that love will find its place through every storm, through every end. I rise again, I love again.
พิจิตรเดี๋ยวนี้มันมัน มันไม่ออกข้างนอกเลยเนาะ
ออกออกรุ่นนี้ออก
รุ่นนี้ออกเหรอ
ครับระยะระยะนั่นน่ะยี่สิบเอ็ดโล กับสี่สิบสอง
เอ้เราสมัครเท่าไหร่วะห้า ห้าครับ ก็
From where I came, you taught me how
วันนะ ลงฟรีลงทุน
เฮ้ยวันธรรมดามีคนไหมเนี่ย
ลงฟรีลงทุนน้อยยังวะ
เอาผ้าถุงแม่มาวะเนี่ย
It sings a love that
ลงทุนน้อยยังวะเที่ยวนี้
Though your name still haunts my night.
ขาดสปอนเซอร์อุ้ย กูกูวิ่งตอนจะเกษียณ
กูก็วิ่งตอนนี้เนี่ย แล้วกูก็หยุด
ก็ไม่ได้ไม่ได้กินเหล้าวันรองเนาะ เวียนนั้นโลครึ่งแล้ววันนี้ ปุ๊บปุ๊บกิโลกว่าแล้ว
Through every storm, through every end,
อิ่มสุกเนี่ยถึงแล้วเลี้ยวเข้าเลย
นอนเลย นอนต่อ
ให้ผมกลับไปเอารถคนเดียว <laughs> ชีพหายกูชีวิตเลย
No promise fades, no dream will die. The heart remembers how to try. I'll let the pain become my song to guide the path where I belong. I love again. I learn to feel, to trust the wound that time can heal. Through tears and rain, through loss and flame, I'll find my heart, I'll call your name.
อ่า
Through every
เห็นว่าว่าจะทำไม่นะไม่ใช่เหรอ มาทำไอ้
อ่าอ่าหัวหน้าวิ่งช้านิดนึง
รถ รถท่องเที่ยวไม่ใช่เหรอเนี่ยซื้อจากนี้ก็ได้เนี่ย
เออได้เห็นนะ หัวหน้า เป็นไงบ้างครับหัวหน้าครับ
พอได้อยู่
อากาศดีไหมครับ
ยอด
โอเคครับโอ้สุดยอดเลย
ครับ
โอ้โหน้ำเมาเทนด้วยอร่อยด้วย วิ่งไม่คือเลยคนน่ะ จะถ่ายรูปก็วิ่งตาม
Begins, we trace our hearts
<laughs>
วิ่งมาไปดักมาสัก ครึ่งโลก็
โอ้โห แฮกเลย ไอ
We lost, we healed, we burned, we learned, and somehow found the love return. Back again through all the pain, we rise, we shine, we break the chain. This time our hearts won't turn to dust. We built this love on hope and trust. The stars align, the past is clear. You're all I want, forever near. The world moves fast, the nights grow cold, but we
อ่ะจะไปฉี่ที่ไหนหัวหน้า
แดงไปไหนอะ
ฉี่
Take my hand,
ไปหัวหน้าไม่ไปเหรอ เอ้า
lost dream finds its place.
ไปอีกห้าร้อยเมตรเข้าไปอีกห้าร้อยเมตรสีแดง
The peace I couldn't find. We've come so far, yet here we start with endless faith and open heart. Again, through all the pain, we rise and we shine. We break the chain. This time our hearts won't turn to dust. We built this love on hope and trust. The stars align, the past is clear. You're all I want, forever near. We are not who we were before.
เจ็บเลยอ่ะ
<laughs>
We're something real, we're something more.
ตาย เอ้ามา
Love is not a fleeting flame.
ผมมันอย่างนี้
It's every breath that speaks your name.
สีแดงเป็นไงบ้างครับ
เออสบายดีครับสบายดี หยุดฉี่หน่อยนึงทิ้งไปครึ่งกิโลเลยอ่ะ
เมียไปไหนเมีย
โอ้ยเมีย
ถึงถึง
ปล่อย
ถึงไปแล้ว
ตัดหางปล่อยวัดไปแล้ว
<laughs>
<laughs>
กิโลก็ได้ <laughs> เอาแต่
When I close my eyes, I see your face, a memory
สุดยอดคนอะไรแปดสิบแล้วยังวิ่งอย่างไวคนอะไรวะเนี่ย
the light that turned my darkness into white.
นะ แปดสิบแล้วยังวิ่งอย่างไววิ่งยังไงแปดสิบหกแล้วนะ
I see you never truly left of me. Our broken pieces fit Once more, this love rebuilt, it's what we're for. The world spins fast, but I don't care as long as I can find you there.
ลงชื่อเข้าไปแล้ว ดู ใบ หมอนัด ก็เลย ไปขึ้นสรุป แล้ว
Here we are, beyond the pain, our hearts reborn, our faith remains. No turning back, no fading line. You're still my reason, you're still mine. Through every tear, through every scar, I found you just the way you are. The morning glow paints something new, a softer world in shades of you. The past has faded, gone, forgiven. Our souls returned, our hearts re-risen. And though we change, the truth remains. Love always finds its way again. No need to chase what's meant to stay. You came and I turned into day. Here we are, beyond the pain, our hearts.